แค่นี้ก็เหนื่อยพี่น้องเอ้ย ท้องไร่ท้องนานี่แหละ แต่เขาวาสนาดีเนาะเขาก็ได้ไปอยู่บน เศรษฐกิจพอเพียงจ้า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ปล่อยวางนะจ๊ะเนาะ ปล่อยวางโต๊ะหรูๆไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนหรูๆจ้ะ ตื่นเช้าแล้วก็อยู่แต่ ท้องไร่ท้องนา พี่น้องพูดกงๆเนาะจ้ะเนาะ พูดตรงๆเลยจ้ะ เขาก็ได้ไปอยู่ที่หรูๆเนาะจ้ะเนาะมีวาสนาได้ไปกินของดีๆ กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านจ้ะ กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านแล้วจ้ะเนาะ จะไปรดผักปลูกผักไว้อยู่หน้านะจ๊ะ ขนุนเนาะจ้ะเนาะ เดินผ่านต้นขนุน เนี่ยจ้ะ หน่วยลุก ต้นขนุนต้นนี้ก็ได้ตรงนี้แหละจ้าไม่ได้ดูแสงสีกับเขาดอกจ้ะ ไม่ได้ไปอยู่ที่เจริญแล้วจ้ะเนาะ คนไม่มีเงินนะจ๊ะเนาะ วางจ้าปล่อยวางถ้าเราไม่ปล่อยวางเราก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้เนาะจ๊ะ ถ่ายคลิปยาวจ้ะถ่ายคลิปยาว คลิปยาวส่งแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือขามขามไปทางนู้นจ้ะ บ้านนอกคอกนาเราเนาะพี่น้องเนาะ ทอดบ้านจ้ะเดินมาทางหลังบ้านจ้ะ จะให้ดูขนุนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดินผ่านต้น <laughs> ช่วยดูให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ยาวส่งแล้วจะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือขามขามไปทางนู้นจ้ะ บ้านนอกคอกนาเราเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าวางจ้าปล่อยวางถ้าเราไม่ปล่อยวางเราก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้เนาะจะนั่งโต๊ะหรูๆไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนหรูๆจ้ะ ตื่นเช้าแล้วก็อยู่แต่ ท้องไร่ท้องนา อย่างนี้แหละจ้าไม่ได้ดูแสงสีกับเขาดอกจ้ะ ไม่ได้ไปอยู่ที่เจริญแล้วจ้ะเนาะ คนไม่มีเงินแล้วจ้ะเนาะ ถ่ายคลิปยาวจ้ะ ถ่ายคลิปยาว คิดคือกันนะพี่น้อง ผ่านมาแล้วก็ต้องถ่ายคลิป ที่มีคุณภาพเนาะพี่น้องเนาะ ต้องถ่ายคลิปที่มีคุณภาพจังนี้ พี่น้องพูดกงๆเนาะจ้ะเนาะ พูดตรงๆเลยจ้ะ เขาก็ได้ไปอยู่ที่หรูๆเนาะจ้ะเนาะมีวาสนาได้ไปกินของดีๆอย่างนี้แหละจ้าไม่ได้ดูแสงสีกับเขาดอกจ้ะ ไม่ได้ไปอยู่ที่เจริญแล้วจ้ะเนาะ คนไม่มีเงินแล้วจ้ะเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงจ้า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ปล่อยวางนะจ๊ะเนาะ ปล่อยวางมีอยู่ เห็นเขาไปถ่ายรูปตามทะลงทะเลเขาไปเที่ยว วิวสวยๆงามๆเนาะจ๊ะเนาะ ยังอยู่บ้านนอกเองก็ถ่ายแบบนี้แหละจ้าไม่ได้ดูแสงสีกับเขาดอกจ้ะ ไม่ได้ไปอยู่ที่เจริญแล้วจ้ะเนาะ คนไม่มีเงินนะจ๊ะเนาะ ที่ให้เราไปเห็นแสงสี แต่ไปอยู่บนร้านอาหารหรูๆเราก็ไม่มีปัญญาดอกค่ะ กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านจ้ะ กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านแล้วจ้ะเนาะ จะไปรดผักปลูกผักไว้อยู่หน้านะจ๊ะ ถ่ายให้ดูที่หนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง มีหน่วยลุกมากเลยค่ะ อย่างนี้แหละจ้าไม่ได้ดูแสงสีกับเขาดอกจ้ะ ไม่ได้ไปอยู่ที่เจริญแล้วจ้ะเนาะ คนไม่มีเงินแล้วจ้ะเนาะ ไม่มีปัญญาจ้ะ บางคนเขาเนาะ บางคนเขาวาสนาดีแล้วจ้ะเนาะเขาก็เกิด <laughs> เคยดูให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ยาวสูงแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือขามขามไปทางนู้นจ้ะ บ้านนอกคอกนาเราเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถนนเนาะจ้ะเนาะ เดินผ่านต้นขนุน เนี่ยจ้ะ หน่วยลุก ต้นขนุนต้นนี้ก็ได้หรูๆเนาะจ้ะเนาะ พูดง่ายๆว่าคนที่ว่า บ้านนอกเราถ้าสมมติเขาวาสนาดีเนาะเขาก็ไปได้ผัวฝรั่ง เศรษฐกิจพอเพียงจ้า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ปล่อยวางนะจ๊ะเนาะ ปล่อยวางบ้านจ้ะเดินมาทางหลังบ้านจ้ะ จะให้ดูขนุนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดินผ่านต้น จะออกไปรดผักจ้ะพี่น้อง ปลูกผักไว้จ้า เราเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้องเนาะเราอยู่บ้านนอก เราก็ไม่ได้ไปกินอาหารหรูๆ ไม่ได้ไปนั่งกันค่ะพี่น้องจ้า ท้องไร่ท้องนานี่แหละแต่เขาวาสนาดีเนาะเขาก็ได้ไปอยู่บน มา อยู่ในท้องไร่ท้องนาแล้วก็ต้องทำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องทำแบบนี้จ้า ออกไปรดผักรดนางอยู่กับนาก่อนปลูกไว้ นี่คือหลังมา อยู่ในท้องไร่ท้องนาแล้วก็ต้องทำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องทำแบบนี้จ้า เนาะ ถ้าเราจะอยากไปอยู่แบบหรูๆเท่ๆรวยๆเราก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> ช่วยดูให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้เราไปเห็นแสงสี แต่ไปอยู่บนร้านอาหารหรูๆเราก็ไม่มีปัญญาดอกค่ะ ท้องไร่ท้องนานี่แหละแต่เขาวาสนาดีเนาะเขาก็ได้ไปอยู่บน หรูๆเนาะจ้ะเนาะ พูดง่ายๆว่าคนที่ว่า บ้านนอกเราถ้าสมมติเขาวาสนาดีเนาะเขาก็ไปได้ผัวฝรั่ง เพราะว่าวาสนาเราแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องพอเพียงเนาะจ้ะเนาะ พอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่ พอเพียงในสิ่งที่เราเพราะว่าวาสนาเราแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องพอเพียงเนาะจ้ะเนาะ พอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่ พอเพียงในสิ่งที่เรา ไม่มีปัญญาจ้ะ บางคนเขาเนาะ บางคนเขาวาสนาดีแล้วจ้ะเนาะเขาก็เกิดที่มีคุณภาพ ถ้าคิดมีคุณภาพเห็นก็ว่านะจ๊ะเนาะเศรษฐกิจพอเพียงจ้า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ปล่อยวางนะจ๊ะเนาะ ปล่อยวางจ้ะเนาะ กูเอาไปรดผักจ้ะพี่น้อง จะไปรดผักเนาะจ้ะเนาะ บ้านนอกเราก็ต้องทำ นี่จ้ะเดินผ่านตรงนี้ เดินผ่านบ้านเขาจ้ะ เดินผ่านบ้านเขา เดินผ่านบ้านเขาถ่ายให้ดูที่หนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง มีหน่วยลุกมากเลยค่ะ เราก็ไม่ได้ไปกินอาหารหรูๆ ไม่ได้ไปนั่งเศรษฐกิจพอเพียงจ้า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ปล่อยวางนะจ๊ะเนาะ ปล่อยวาง <laughs> ช่วยดูให้จบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าวาสนาเราแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องพอเพียงเนาะจ้ะเนาะ พอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่ พอเพียงในสิ่งที่เรานั่งโต๊ะหรูๆไม่ได้ไปเที่ยวตรงไหนหรูๆจ้ะ ตื่นเช้าแล้วก็อยู่แต่ ท้องไร่ท้องนา กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านจ้ะ กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านแล้วจ้ะเนาะ จะไปรดผักปลูกผักไว้อยู่หน้านะจ๊ะ เพราะว่าวาสนาเราแค่นี้แล้วจ้ะเนาะเราก็ต้องพอเพียงแล้วจ้ะเนาะ พอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่ พอเพียงในสิ่งที่เรา กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านจ้ะ กำลังจะเดินออกไปทางหลังบ้านแล้วจ้ะเนาะ จะไปรดผักปลูกผักไว้อยู่หน้านะจ๊ะ เนาะ ถ้าเราจะอยากไปอยู่แบบหรูๆเท่ๆรวยๆเราก็เป็นไปไม่ได้ ที่ให้เราไปเห็นแสงสี แต่ไปอยู่บนร้านอาหารหรูๆเราก็ไม่มีปัญญาดอกค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงจ้า ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ปล่อยวางนะจ๊ะเนาะ